ป่าเลย
โดนแล้ว โดนแล้วนะครับปลาเดือโดนแล้วนะครับ เบาๆเบาๆไม่ต้องเก็บ
ดู
เดิน
ดู
ดูตักไม้ตักไม้
รักนี่
ป่าเลย หมูปลาไหม
โอ้ไปดูอ่ะแค่นี้
โดนแล้วนะครับ ลงตึกนางแข้งเหรอวะ ช่วยตึ้งกระตึ้งเปล่ายิงเลย โดนอยู่แล้วนะครับ นะครับ ป่าเลยป่าเลย โอเคอ๋อเสียด ไม่ต้องทัก มาถึงไม่ทันทำอะไรนะครับผม คว้างเหยื่อไปก็ได้ปลาเสียดมาหนึ่งตัวนะครับผมครับเดี๋ยววันนี้สองคนตาเหลือนะครับว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เราถึงหมายเลขกันแล้วนะครับเมื่อกี้ นี่
ป่าเลยอะลูก
ไม่รู้
ป่า
เสียดเสียด
<laughs> ป่าเลย
เสียดเสียด ไม่รู้เสียดหรือปลาดาบไปอะ
ป่าดาบมึง
โอ้หม่งปลาไว้ไอ้ เรือหั่นเลย เสียดเสียด ไม่ยอมแต่เรือนะ ไอ้ห้าตัวได้ตัว นี่ โอ้ย กลางเดี๋ยว นี่นะครับ เสียดครับ ดูเร็ว โดนแล้วนะครับตาเดือโดนแล้วนะครับ เบาๆเบาๆไม่ต้องเก็บ ตาเรือโดนแล้ว
ดูเลยนะครับ
นี่
ดูเลยนะ เข็มบางนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้กันแล้วเด้อ นี่นะครับ ลุ้นนะครับปลาตาเรือปลาอะไรนะครับเรือหันเลยนะครับ โอ้ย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 ไปลาวไปลาว ไม่ไอ้นู้นผมหมายนู้นว่าหมวกอ๋อห่างแข้งเกินนะนี่ เกินมันนี่น่าจะห่างแข้ง โอ้ย โอ้ย
ขึ้นมาเลยนะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ฮะ
บ้าง
เกมบังเหรอ โอ้ย โอ้ยเกมบังมาแล้วนะครับ โอ้ยเปิ้ลน่ารักดิเปิ้ลน่ารักเดี๋ยวกันนะ เอา
เฮ้ย เก็บบางนะครับ
สุดยอดสุดยอดนี่นะครับโอ้ยสุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับผมโอ้ เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปนะครับว่าตาเหลือยังหาผลงานได้อีกไหมนะครับ นี่นะครับฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ตกปลากลางฝนนะ จะอยู่ได้ไหมครับเนี่ยตอนนี้นะครับ ขึ้นมา รอบเลยนะครับ ฝนนะครับฝนบุกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนนะครับโน่นนะครับ โอ้โห ตามกลางพายุเลยนะครับ โอ้ยจะรอดไหมครับวันนี้นะครับ เหลือเยอะนะครับวันนี้ บอกแล้วว่ามันต้องเป็นของผม
ได้กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
ไม่ต้องแคบกินนะไม่ต้องแคบกิน
ดาวข้าวดิ
ไอ้ยากาดิบ ปิดกบก่อนนะ เอามาเร็ว หางแข็งหางแข็ง อาการแบบนี้หางแข็งแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรือแล้วล็อก
เฮ้ย นี่นะครับ
ดูน ดูน ดูนิ
เด น
ดูน
ดูตักไม้ตักไม้
ลักเอ
ป่าเลย หมูปลาไหม
โอ้ไปดูห่างแค่นี้คนนี้ ดู
เอาขึ้นมาโอ้
โอ้โหปล่อยหน้ารถไปเร็ว โอ้ โอ้
หางแข็งเหรอ
เก็บบ้างมั้ง
หางแข็ง
เก็บบ้างเก็บบ้าง
หางแข็ง
แค่นี้ ดูน
โอเค ยอดจริงๆเพื่อนนะเราก็
ดูน
นี่นะครับนี่นะครับ ผ่านจริงๆเลย
ดูน
หม่งเศร้าไหมน้ำ นายตามะไอ้ปันนี้ อัลละมาฮะ เอ้ยแกมบงแกมบางในมัด เงียบแล้วแต่แล้ว
เหรอ เยอะแล้ว
ปลาไม่ค่อยดุแต่แล้ววันนี้นะ ปลาไม่กินเลยนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้สงสัยต้องกลับบ้านแล้วนะครับปลาไม่กิน กระมงแก้มบางหายหมด โดนครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรปลาโอ้ น่าจะเกมบางแต่แล้ว
ฮะ
น่าจะเกมบาง ก่อนกลับบ้านนะครับก่อนกลับบ้านนะครับ โอ้หัวเสียมเหรอเนี่ย อุ้ยหัวเสียมนะครับ หัวเสียมใหญ่นะครับ
วัดเทียมนะครับ เห็นวัดเทียมนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ เอาแต่เรือ
มานี่
มันจะกลับบ้านนะครับ แต่เรือชักเร็วขึ้นเชือกแบบนี้เลย
ฮะ
ขึ้นเชือกแบบนี้เลย
มากินตรงนี้ทุกคน
ฮะ
มากินไทยเรือนี่
เอาคุกเอาท้ายเรือวะ
กินดู โอ้ แรง
แข็ง โอเคเปิดหน้ารอกคนเดียวฮะ
เอา
เอา โอ้ยก่อนกลับบ้านนะครับก่อนกลับบ้าน
กลับบ้านหนึ่งตัวแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวผมดูนะของไทยยังมีอีกสักตัวไหมนะครับก่อนกลับนะครับ
บ้านนะครับ
เดี๋ยวดันขึ้นแบบไม่อีกสักที นี่นะครับสรุปผลงานนะครับทริปนี้ กับเบ้งนะครับ นี่หัวเสียมนะครับ โอเคนะครับ
นี่ ไม่กล้าอยากวิ่งแล้วจะ